บรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานีปีนี้แตกต่างไปจากทุกปีค่ะ เนื่องจากไม่มีการนำอาวุธยุทโธปกรณ์ออกมาแสดง เมื่อก่อนนี้ค่ะจะมีทั้งรถหุ้มเกราะปืนใหญ่ หรือว่าปืนต่อสู้อากาศยาน เพราะว่ากำลังพลและยุทโธปกรณ์ส่วนใหญ่ถูกนำไปประจำการตามแนวชายแดนนะคะ พลตรีธนกฤษพันรอดผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง เปิดเผยว่าการจัดการปีนี้มุ่งให้ลูกหลานทหารได้ผ่อนคลายความคิดถึงผู้ปกครอง ซึ่งปฏิบัติงานอยู่ที่แนวหน้า จึงมีการจัดกิจกรรมการละเล่นสำหรับเด็กๆ มีทั้งโยนฟุตบอลปาเป้า จับสลากชิงรางวัลรถจักรยานด้วยค่ะ เด็กๆที่มาร่วมงานส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหลานของกำลังพลประจำค่ายนะคะ บรรยากาศแม้ว่าไม่เหมือนเดิม แต่ว่ายังคงเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เด็กๆหลายคนบอกว่าอยากเติบโตไปเป็นทหารเหมือนๆกับผู้ปกครองค่ะ เพื่อรับใช้ประเทศชาติในอนาคต